สวัสดีครับบอลฮับช่วงข่าวมาละฮับ จะพาทุกท่านมาอัปเดตข่าวเด่นประจำวันกันครับ เริ่มกันที่สถานการณ์โควิดในอังกฤษครับ หลังจากที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดในประเทศอย่างหนัก จนทำให้ต้องเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันในช่วง Boxing Day ออกไปแล้ว 2 คู่ ล่าสุดครับ ทางพรีเมียร์ลีกได้ออกมายืนยันว่าจะเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันออกไปอีกหนึ่งคู่ นั่นคือเกมระหว่างเบอร์ลี่จะเปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตันในวันอาทิตย์ที่ 26 ธันวาคมนี้ หลังจากที่ทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินแจ้งเรื่องไปยังพรีเมียร์ลีกเนื่องจากมีนักเตะติดโควิดหลายราย จนเหลือใช้งานเพียงแค่ 12 คนเท่านั้นครับ มาต่อกันที่ข่าวดีของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลกันบ้างครับ มีรายงานจากแคมป์เดอะคอปว่าแข่งตัวเก่งอย่างเวอร์จิลฟานไดค์ ฟาบินโย และเคอร์ติสโจนได้หายป่วยจากโควิด พร้อมกับลงฝึกซ้อมร่วมกับทีมได้แล้ว ขณะที่เตียโก้อาคันทารายังต้องถูกกักตัวต่อไป โดยเมื่อวานที่ผ่านมาครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลลงฝึกซ้อมประจำวัน และเผยภาพข่าวดี หลังจากที่นักเตะที่มีอาการป่วยก่อนหน้านี้ กลับมาลงฝึกซ้อมร่วมกับทีมได้อย่างพร้อมหน้าพร้อมตา นับว่าเป็นข่าวดีของแฟนๆเดอะคอปก่อนที่จะมีคิวยกพลไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ในวันพุธที่ 29 ธันวาคมที่จะถึงนี้ ปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลในบ้านเรากันบ้างครับ ฉลามชลชลบุรี FC สร้างความฮือฮาให้กับวงการลูกหนังของไทยอีกครั้ง หลังจากที่คว้าตัวฟาอิกเจฟฟรีย์โบเกีย แนวรุกกัปตันทีมดีกรีทีมชาติบรูไนผู้เป็นหลานชายแท้ๆของสุลต่านอัสนันโบเกีย กษัตริย์แห่งราชวงศ์บรูไนมาร่วมทัพ ซึ่งเป็นข่าวที่สื่อทั่วโลกต่างให้ความสนใจ โดยแนวรุกวัย 23 ปีครับ ได้มาจากสโมสรคลับสปอร์ตมาริติโม ทีมในลีกสูงสุดของประเทศโปรตุเกส โดยหลังจากที่มีการตรวจร่างกาย และเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว ฟาอิกเจฟฟรีย์โบเกีย ก็ได้ลงฝึกซ้อมร่วมกับทีมทันที และยังได้ลงประเดิมสนามในเกมอุ่นเครื่อง ที่ชลบุรี FC พ่ายให้กับตราด FC ไป0-1 อีกด้วยครับ สำหรับฟาอิกเจฟฟรีย์โบเกียครับ เริ่มต้นเล่นฟุตบอลที่อังกฤษ ในฐานะนักเตะเยาวชน กับทีม FC นิวเบอรี่ เซาท์แฮมป์ตัน เชลซี ต่อด้วยเลสเตอร์ซิตี้ และล่าสุดกับคลับสปอร์ตมาริติโม ผ่านการลงเล่นให้กับทีมชาติบรูไนชุดใหญ่มาแล้ว 6 นัด และจะสวมเสื้อหมายเลข 11 ให้กับทีมชลบุรี FC ในศึกไทยลีกในเลกที่ 2 ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe บอลฮับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอลทุกวัน หลากหลายสาระน่ารู้ต้องบอลฮับที่นี่ที่เดียว